สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับแบบฟอร์มหนังสือรับรองนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มหนังสือรับรองนี้จะเป็นหนังสือรับรองที่ระบุว่าสินทรัพย์ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ฝ่ายสามีหรือฝ่ายภรรยาแต่เพียงผู้เดียวนะคะ เป็นหนังสือรับรองกรณีที่เพื่อไม่ให้สินทรัพย์ตัวนั้นหรือชิ้นนั้น หรือเอกสารสิทธิ์ของอันนั้นเนี่ยค่ะถูก เอาไปแบ่งเป็นสินสมรสกรณีที่เกิดปัญหาระหว่างคู่สามีภรรยานะคะ ซึ่งหนังสือรับรองตรงนี้จะเป็นตัวหลักฐานนะคะว่า สินทรัพย์ที่เราซื้อในระหว่างสมรสอะค่ะเป็นของใครนะคะ ซึ่งสามารถทำตัวนี้เอาไว้ได้ตั้งแต่ตอนซื้อได้เลยนะคะ ซึ่งในรายละเอียดของเอกสารชุดนี้ค่ะ สามารถขอได้ที่สำนักงานที่ดินนะคะ เราจะทำตอนที่เราซื้อ หรือเราจะทำตอนที่เราขายก็ได้ ถ้าเราทำที่ตอนเราซื้ออะค่ะ เอกสารฉบับนี้หนังสือฉบับนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะแนบไว้กับโฉนดที่อยู่ที่สำนักงานที่ดินได้เลยนะคะ เพื่อให้เป็นหลักฐาน ที่ชัดเจนนะคะ หรือในกรณีที่ เราไม่ได้ทำนะตอนซื้อ เราสามารถมาทำตอนขายได้ แล้วก็ทำวันย้อนหลังได้ เพราะว่าในเอกสารฉบับนี้ค่ะ มันจะมีระบุบอกว่าสามีชื่ออะไรภรรยาชื่ออะไร สินทรัพย์เป็นประเภทไหน ที่อยู่ของสินทรัพย์เป็นอะไร อยู่ตำบลพิกัดอยู่ตรงไหนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สินทรัพย์อันนั้นเป็นที่ดินเปล่า หรือว่าเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง หรือเป็นบ้าน หรือเป็นอาคารชุด ระบุได้หมดค่ะ แต่สาระสำคัญของแบบฟอร์มชุดนี้ก็จะถูกระบุว่า เป็นสินทรัพย์ส่วนบุคคล หรือสินทรัพย์ส่วนตัว จะ ไม่สามารถจะไม่เป็นสินสมรสนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็จะเป็นหลักฐานอันดีนะคะ ว่ากรณีที่เราซื้อทรัพย์สินหรือซื้ออสังหาในช่วงระหว่างสมรส หรือว่าช่วงระหว่างที่อยู่ใน การ จดทะเบียนสมรสนะคะจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เอกสารชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อดีสำหรับคู่สามีภรรยาที่ มีคู่สามีภรรยาเป็นชาวต่างชาตินะคะ ถ้าทำเอกสารฉบับนี้เอาไว้นะคะ เวลาที่เราขาย มันก็จะชัดเจนว่าสินทรัพย์อันนั้นเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียวจะไม่เกี่ยวกับคู่สามีภรรยา จะไม่ต้องให้คู่สามีภรรยาไปเซ็นยินยอมหรือเป็นเซ็นรับทราบเวลาที่เราจะขายนะคะ มันก็เลยทำให้เอกสารชุดนี้ค่ะ ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับคู่สามีภรรยาพอสมควรนะคะ ในเวลาที่เราจะไปโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะทำไว้ได้เลย แต่ถ้าโอเคว่าสินทรัพย์อันนั้นเนี่ยคุยกันอย่างชัดเจนว่าสามีภรรยาเนี่ยต้องหารกันคนละครึ่งหรือแบ่งกันคนละครึ่งอันนี้ก็ไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าตัวไหนที่ก้ำกึ่งหรือส่วนไหนที่เราอยากจะรับเป็นของเราฝ่ายเดียว หรือให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เพียงผู้เดียวอะค่ะ ตัวนี้ก็จะดีมากเลยค่ะ เราจะได้ไม่ต้อง มากังวลในเวลาที่เราโอนกรรมสิทธิ์นะคะ หรือจะได้ไม่ต้องกังวลเวลาที่เกิดแบบ การขัดแย้งระหว่างสามีภรรยาที่ต้องแยกทางกันค่ะ ก็จะได้เอาตัวนี้เป็นตัวชัดเจนได้เลยว่าอันนี้เป็นของใครนะคะ ก็หนังสือตัวนี้ก็จะมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะ อาจจะถ้าเกิดสามีภรรยาที่คุยกันเข้าใจนะคะ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เอกสารชุดนี้ค่ะ จะใช้สำหรับกรณีคู่สามีภรรยาเป็นชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าเวลาที่เราขายที่ดินนะคะ บางครั้งเจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าอันเนี้ยเมื่อเขาเห็นเรามีอาจจะมีนามสกุลเป็นต่างชาติ หรือว่ามีความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามว่าอันนี้เป็นของใครคู่สามีภรรยาเรามาไหมเขาอยู่ที่ไหนเขารับทราบไหมมันก็จะแบบอาจจะ มีขั้นตอนที่ซับซ้อนขึ้นนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้แนบเอาไว้ ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบหรือใครยังไม่มีก็สามารถขอได้ที่กรมที่ดินนะคะ ก็เขียนให้ชัดเจน เพราะว่าในนี้ก็จะมีแค่คู่สามีภรรยาเซ็นแล้วก็พยานนะคะทำไว้ให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนซื้อดีกว่านะคะ เพื่อป้องกันปัญหาเวลาที่เราจะขายต่อนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้าสำหรับเกร็ดความรู้ดีๆในเรื่องของที่ดินนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ